สวัสดีครับพี่น้องเช้านี้นี่ จะออกมาโยนเข่าสีเข่าซอยอ้ายครับนี่ออกมาเพิ่นเฮ็ดแล้วครับ ทวนทวนแล้วไปธุระหัวกะมาครับโอ้เพิ่นยาวเหรอเว้ย เอานี่ครับเสียงเครื่อง รถสีเข่าก็ติด ดังแน่เนาะพี่น้อง เพิ่งได้ประมาณเศร้ากว่าสอบครับ เอา เดี๋ยวโยนเข่าซอยเพิ่นก่อนครับ เอาครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับบานนี้ เอ่อออกมาโยนเข่าสีเข่าซอยเพิ่นครับ ก็ที่ สัมภาษณ์เจ้าของหน้าจักหน่อยเนาะ เออปีนี้ก็ปีกายอันได้ได้หลายอ้ายครับ ปีกายได้ยักถุง
พี่กายร้อยหนึ่ง
ปีกายได้ร้อยหนึ่ง
ครับ
ปีนี้ได้ยักสอบ
ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบสามแม่นบ่นั่นหายหมดแล้ว
อ่าร้อยสามสิบสาม
โอ้ยได้แสดงว่าได้หลายกว่าปีกายตัวนี้
เดี๋ยวเราให้ไอ้กินก่อนอ่าใกล้นี่พี่กายอยู่
โอ้ ปีนี้หมานครับอันนี้อันนี้เป็นเขากอขอครับเพิ่นเอาอ่าส่วนเอาเขาดอเขายังเอาขึ้น เที่ยนึงแล้วพี่น้องเหลือเขากอขอครับ รวมแล้วก็ได้ร้อยสามสิบสามสอบ โอ้หมานหมานครับปีนี้ก็จะได้ขอเพิ่นกินแล้วครับ <laughs> เอาอันนี้พนักงานให้โอ้ขี่โพบักอ้วน มึงอย่าขี่โพเลย
เอาเต้นแน่เต้นแน่เต้นแน่
โอ้ยเป็นไห้เป็นหึ่นเนาะ เออคุณแผนก พ่นควนครับทางนั้น ทวนทวนอยู่โอ้ย้อนแสงจังน้อยพี่น้อง เอา อันนี้เจ้าของรถสี เอาประเพณีอีสานบ้านเฮาก็แบบนี้แหละพี่น้อง เนาะมื้อนี้ก็ช่วงเช้าก็มาแต่ก่อนช่วงบ่ายก็ทีนี้ไปต่อนกคือเก่าล่ะ อือ <laughs> เออนี่ไปต่อนกคือเก่าพี่ผู้เพิ่นหมานเขา เฮ็ดหน้าก็หมานเขาครับ เออไปต่อนกก็หมานนกมักไผมักมัน อืมหุ่นงัวก็สนุกกินเฟืองแล้วครับบาดนี้ ชีวิตประจำวันของไผมันไผแดงเจ้าหมานปานใดก่อน
เฮ้ยได้ห้าสิบถุง
ปีกายได้เท่าใด
ได้หกสิบ
แสดงว่าเจ้าขาดทุนที่สัน
ขาดทุนเนาะ
โอ้เฮ็ดหน้าขาดทุน หน้าขาดทุนเว้ยบ่ทาเว้ย เอาจังจันโอ้ทางทายไปทางดีย้อนแสงเว้ย คลิปนี้ก็ขออำลาพาจากพี่น้องเพียงเท่านี้ครับคลิปหน้าพอกันไหมเด้อภาคบ่ายนี้ไปต้อนกครับมืออนติดประชุมพี่น้อง สวัสดีครับ
มีแต่งานโดนหมด
อาพี่น้องสุขุสุขคนเด้อ มื้อนี้บ่าย จักโมงเนาะ บ่ายสองโมงครึ่งครับออกมาตอนนกกับเซียนล่อง นี่ครับเซียนล่อง
ครับเดี๋ยวครับ
ฟัวหลัวคือเก่าล่ะครับกล้องผู้ใหญ่น้อย เซียนล่องเอาเจ้านุ่มเปรี้ยวมานกเขาแล้วครับคู่รุ่นบานี้เศร้า ผมเอาเจ้าเพชรโพชัยนกฝึกครับใส่ไว้ในป่ายุค่านี่ ยังมันมีนกมากครับ เอาเพิ่นก็เรียกอยู่ครับ หันหาอยู่หาอยู่ อืม น่ะเฮียกสไตล์ไม่ได้ลองมัน
มันคืออยากอยู่เร็ววันนี้
<laughs> เออแล้วแต่มันสิเฮ็ดยังวะ เอาจังใดจังว่ากันเนาะครับอาจารย์ เออเสี้ยนล่องเป็นตะมานบ่มานครับ ครับผม หลังจาก นกเขาร่วมเจ้านุ่มเปรี้ยวเขาฝากดอนทั้งนั้น เจ้านุ่มเปรี้ยวหยุดครับ ได้ยินเสียงคู่อ่างโตนโตนโตโตนโตนโตนี่มีสิทธิ์เด้ครับเจ้านุ่มเปรี้ยวของเซียนล่อง เดี๋ยวนี้เพิ่นไปเบิ่งอยู่ครับ ตัวของผมยังขันกอกๆอยู่นี่บ่นี่มีนกมากครับ เอาถ่าเซียนล่องกันครับ อ้าวมาแล้วครับอาจารย์ เรียบร้อยโรงเรียนจีนครับ เรียบร้อยโรงเรียนเซียนล่องเรียบร้อยเลย เป็นนกเสียงน้อยครับเขา ชมหนาครับอาจารย์ โอ้แต้มที่เท่าไรแล้วปีนี้
หกสิบแปดหกสิบเก้า
หกสิบเก้าแต้มนี่หรอบ่แต้มร่วมแม่นบ่
ครับ
นี่ครับอาจารย์ เฉลยเจ้านมเปรี้ยวครับ เอาคู่บักละ เอาไปเปรี้ยว บ่ได้ออกโดนเจ้าของบ่พาออกโดนบ่ เออเอาปลดลอง เอาลูก โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห เอาเจ้านมเปรี้ยวนะครับ เสี้ยนลองเพิ่นสิแบ่งอยู่เด้อครับอาจารย์ ห้าเท่าครับ สำหรับเจ้านมเปรี้ยวครับ เอาเดี๋ยวย้ายไหมให้ที่เอาแต้มสองลอง ยกโปบาดดู มันคือหมานไว้เถอะวะโหดแท้นกหมานนี่ไหม
โอ้ยยามใดอะไรเนี่ย